สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพจิรามณีหวันนะคะ วันนี้ดิฉันจะมา present หน่วยที่สี่ เรื่องพฤติกรรมผู้บริโภค ความหมายและลักษณะทั่วไปของผู้บริโภค ความหมายของผู้บริโภค ผู้บริโภคเป็นหน่วยเศรษฐกิจหน่วยหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของอุปอุปสงค์ในสินค้าและบริการชนิดต่างๆ และมีเหตุผลต่อเนื่องทำให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการประเภทต่างๆ นักเศรษฐศาสตร์จึงให้ความสนใจต่อพฤติกรรมของผู้บริโภค การทำการศึกษาเกิดเป็นทฤษฎีพฤติกรรมของผู้บริโภค ลักษณะทั่วไปของผู้บริโภค ข้อสมมติฐานในทางเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของผู้บริโภคมีดังนี้ หนึ่ง การเลือกซื้อสินค้าและบริการ ผู้บริโภคจะเลือกสินค้า ผู้บริโภคจะเลือกสินค้าและบริการที่ทำให้ได้รับความพอใจมากที่สุดภายใต้งบประมาณที่มีอยู่ ลักษณะ สอง งบประมาณของผู้บริโภค จำเป็นต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างราคาและปริมาณของสินค้าและบริการระหว่างผู้บริโภคที่มีรายได้ต่ำและผู้บริโภคที่มีงบประมาณอย่างไม่จำกัด สาม อรรถประโยชน์ส่วนเพิ่ม ส่วนเพิ่มของการบริโภคสินค้าที่บริโภคเพิ่มขึ้นทีละหน่วยจะมีค่าลดลงเมื่อผู้บริโภคบริโภคสินค้าชนิดนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้าหน่วยแรกๆ จะมากกว่าที่ได้รับจากสินค้าหน่วยหลังๆ สี่ สินค้าต่างชนิดกัน ผู้บริโภคย่อมมีความพอใจที่จะได้ที่จะได้บริโภคสินค้าหลายหลายชนิดแตกต่างกันตามจำนวนที่สามารถบริโภคได้ เป็นการแบ่งรายได้ใช้จ่ายในสินค้าหลายๆรายการเพื่อการดำรงชีวิต ทฤษฎีอรรถประโยชน์ อรรถประโยชน์หมายถึงความพึงพอใจที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ณ ณ เวลาในเวลาหนึ่ง ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง อรรถประโยชน์จะขึ้นอยู่กับความชอบ ความพอใจ หรือการตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งนั้นของผู้บริโภคแต่ละคน ดังนั้นสินค้าชนิดเดียวกันอาจสร้างความพอใจให้กับผู้บริโภคแต่ละคนไม่เท่ากัน ทฤษฎีที่นำมาใช้อธิบายพฤติกรรมของผู้บริโภคซึ่งใช้ในการวิเคราะห์แบบนับจำนวนได้ ตามทฤษฎีอรรถประโยชน์มีข้อสมมติดังนี้ หนึ่ง ผู้บริโภคเป็นผู้ที่มีเหตุผลในการเลือกบริโภคสินค้า สอง ความพอใจที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้าและบริการ สาม อรรถประโยชน์ส่วนเพิ่ม ความหมายและลักษณะของอรรถประโยชน์ สี่ อรรถประโยชน์เป็นส่วนเพิ่มของเงินที่มีค่าคงที่ ห้า ความพอใจที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้าและชนิด แต่ละชนิดเป็นอิสระต่อกัน ประเภทของอรรถประโยชน์ หนึ่ง อรรถประโยชน์รวม สอง อรรถประโยชน์หน่วยสุดท้ายหรืออรรถประโยชน์ส่วนเพิ่ม ในระยะแรก เมื่อผู้บริโภคบริโภคสินค้าและบริการ อรรถประโยชน์รวมและอรรถประโยชน์หน่วยสุดท้ายจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตรงกันข้าม ลักษณะความสัมพันธ์ของ ที ยู และ เอ็ม ยู จะเป็นไปตามกฎการลดลงน้อยลงของอรรถประโยชน์หน่วยสุดท้าย ดุลยภาพตามทฤษฎีอรรถประโยชน์ กรณีที่ผู้บริโภคมีรายได้ไม่จำกัด สอง กรณีที่ผู้บริโภคมีรายได้จำกัด ทฤษฎีความพอใจเท่ากัน การวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค ตามทฤษฎีนี้ทำได้โดยไม่ต้องสมมุติว่าอรรถประโยชน์สามารถวัดออกมาเป็นหน่วยๆได้แต่ผู้บริโภคสามารถบอกได้ว่าพอใจหรืออรรถประโยชน์ที่เขาได้รับจากสินค้าและชนิดนั้นมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันเมื่อเทียบกับความพอใจหรืออรรถประโยชน์อีกชนิดหนึ่ง เป็นทฤษฎีที่นำมาใช้อธิบายพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งใช้ซึ่งใช้การวิเคราะห์แบบนับลำดับที่ได้ ความพอใจเท่ากันมีข้อสมมุติดังนี้ หนึ่ง ผู้บริโภคเป็นผู้ที่มีเหตุผลมีความสามารถในการเปรียบเทียบและจัดอันดับความพึงพอใจระหว่างการบริโภคสินค้าในจำนวนหนึ่งกับอีกจำนวนหนึ่งได้ สอง ผู้บริโภคเป็นบุคคลที่มีความคงเส้นคงคงว่า สาม สินค้าที่ผู้บริโภคทุกชนิดเป็นสินค้าที่เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการหรือสร้างความพอใจในการบริโภค สี่ การบริโภคอยู่ภายใต้กฎการลดน้อยถอยลงของอัตราการทดแทนกันของสินค้าหน่วยสุดท้าย ความหมายของเส้นความพอใจเท่ากัน เส้นความพอใจเท่ากันคือเส้นที่แสดงส่วนผสมของการบริโภคสินค้าสองชนิดในจำนวนต่างๆ ซึ่งทำให้ผู้บริโภคได้รับความพึงพอใจเท่ากัน ไม่ว่าผู้บริโภคจะเลือกบริโภคสินค้าทั้งสองชนิด ณ ส่วนผสมใดบนเส้นความพอใจเท่ากับเส้นเดียวกัน ก็จะได้รับความพึงพอใจที่เท่ากันตลอดทั้งเส้น หนึ่ง ความพอใจที่เท่ากันเป็นเส้นที่ทอดลงจากซ้ายไปขวา หรือมีความชันเป็นลบและมีลักษณะโค้งเว้าหาจุดกำเนิด สอง เส้นความพอใจนั้นเท่ากันมีได้หลายเส้น สาม เส้นความพอใจเท่ากันมีลักษณะต่อเนื่อง หรือไม่ขาดช่วง สี่ เส้นความพอใจเท่ากันจะตัดกันไม่ได้ อัตราทดแทนกันของสินค้าหน่วยสุดท้าย จำนวนสินค้าชนิดหนึ่งที่มีผู้บริโภคยอมที่จะบริโภคลดลงเพื่อแลกกับการได้รับบริโภคสินค้าอีกชนิดหนึ่งเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย โดยบริโภคยังคง โดยผู้บริโภคยังคงได้รับความพึงพอใจเท่าเดิม เส้นงบประมาณหรือเส้นราคา เป็นเส้นที่แสดงถึงความผสมของสินค้าสองชนิดในจำนวนต่างๆ ซึ่งสามารถซื้อได้ด้วยงบประมาณหนึ่งที่เท่ากัน ไม่ว่าผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าทั้งสองชนิดณส่วนผสมใดๆ บนเส้นงบประมาณเดียวกัน ผู้บริโภคจะจ่ายเงินให้จำนวนที่เท่ากันตลอดทั้งเส้น พิจารณาณราคาตลาดในขณะนี้ เส้นงบประมาณหรือเส้นราคา การเปลี่ยนแปลงเส้นงบประมาณ เมื่อรายได้ที่แท้จริงเปลี่ยนแปลงไป รายได้ สอง การเปลี่ยนแปลงเส้นงบประมาณ เมื่อละ เอา มันก็เหมือนกันนี่นะ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะคะ คุณภาพของผู้บริโภค คือภาวะที่ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการสองชนิดในส่วนผสมที่ทำให้ได้รับความพึงพอใจสูงสุดด้วยงบประมาณที่มีอยู่ จุดดุลภาพของผู้บริโภค เมื่อนำเส้นงบประมาณไปวางลงในภาพแผนภาพ นี้จะต้องมี ไอ ซี เส้นใดเส้นหนึ่งสัมผัสกัน เส้นงบประมาณพอดีณเส้นจุดสัมผัสที่เส้นจุดสัมผัสนี้เองแสดงให้เห็นว่าว่าจำนวนสินค้าทั้งสองชนิด ซึ่งซื้อด้วยเงินจำนวนที่กำหนดให้จะทำให้ผู้บริโภคได้รับความพึงพอใจสูงสุด ดุลยภาพ หนึ่ง ดุลยภาพเปลี่ยนแปลงเมื่อราคาสินค้าและบริการชนิดหนึ่งเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงดุลยภาพของผู้บริโภคเมื่อราคาสินค้าชนิดหนึ่งเปลี่ยนแปลง สอง ดุลยภาพเปลี่ยนแปลงเมื่อรายได้ของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงดุลยภาพของผู้บริโภคเมื่อรายได้เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ